สบายดีพี่น้องชาวลาว มื้อนี้มาตัดอ้อย เป็นพันธุ์สุพรรณบุรี ส่งให้พี่น้องชาวลาว สั่งมา สุพรรณบุรีหนึ่ง อ้อยคั้นน้ำของไทย เพิ่งรับรอง กรมวิชาเกษตร ประมาณได้สองปีแล้ว มื้อนี้ก็ตัดให้ สั่งเข้ามาก็เอาส่งชายแดน แล้วก็จะมีคนข้ามฟาก ก็คือส่งต่อไปนะ เพิ่นก็ติดต่อผ่านมาแล้วนะวิธีการเห็นที่หลายๆคนทำก็คือเอาไอ้มีมีคนเอาของข้ามจากไทยไปลาวก็คือ ก็คือคนลาวก็สั่ง ก็ติดต่อกับคนที่ตรงชายแดนเนาะแล้วก็เอาไอ้โอนตังให้คนที่อยู่ชายแดน แล้วก็คนชายแดนก็โอนตังมาให้ข่อยข่อยก็ตัดอ้อยให้ก็ส่งไป เพื่อนก็พอไปถึงเพื่อนเพื่อนก็สิเอาข้ามไป ก็คือสองทอดสองต่อสิบกว่าคนแล้วสิบเพิ่นสั่งคนลาวสิบสิบกว่าคนแล้ว แล้วก็มีคลิปนี้ก็มีน้องท่านหนึ่งฟะได้คุยก็เห็นใจคนลาวบอกว่า คนจีนมาไอ้สัมปทานพื้นที่ประเทศลาว แล้วก็ทำตัวกลางแบบว่าบ่ให้เกียรติคนลาวแหมก็คือ ขับรถรถใหญ่เนี่ยก็ไปจอดกลางถนนในสวนในไร่พื้นที่ทำการเกษตร คนลาวก็ผ่านบ่ได้ เห็นมีในคลิปในเฟซก็มี มีหลายแบบหลายเหตุการณ์หลายกรณีหลายเฮ็ดไปทั่วทีปแหม คนจีน คือมาอาศัยประเทศเพิ่นก็เฮ็ดโตบ่ดี ก็แบบว่า เหมือนดูถูกคนลาว น้องเพิ่นก็เล่าให้ฟัง น้องเพิ่นสั่งแชทมาสั่งอ้อยในเฟซ โอ้ว่ะคือเป็นจั่งซี้ว่ะคนประเทศจีน แล้วก็เอาไอ้มายึดพื้นที่ทำการเกษตรมาปลูกทุเรียนมาปลูกกล้วย ปลูกผลไม้ปลูกอะไรนี่แหละ แต่ว่ามันก็มาพร้อมกับสารเคมีไหมครับ มาพร้อมกับสารเคมีแล้วก็เฮาสิเข้าไปยุ่งบ่ได้ แล้วก็เฮ็ดโตกลางเฮ็ดโตแบบว่าเป็นเหมือนมีอิทธิพลไหมแบบว่าผ่านสวนบ่ได้ผ่านสวนเขาบ่ได้เพิ่นก็เพิ่นก็สิฮ้ายอย่างงี้ไหม มีกรณีในคลิปในโซเชียลใน Facebook อะเพิ่นก็เอารถมาจอดขวางถนนบ่ให้ชาวบ้านเที่ยว โอ้คักโพด เห็นแล้วแบบโอ้ตายตายตายว่ะคนผู้นำลาวทำไมเฮ็ดจั่งซี้ทำไมเฮ็ดคนจีนก็ส่ำหนึ่งคักคักแบบว่ายิ่งกว่าคักกว่าคักกว่าคนจีนไหมก็คือฮู้ว่าเขาเฮ็ดจั่งซี้ก็คือแบบทานไหมให้เขามาสัมปทานพื้นที่เฮ็ดเกษตรเฮ็ดไปผลผลิตเกษตร ผู้นำเห็นแก่ตัวผู้นำจั่งซี้ผู้นำจั่งซี้ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าอยู่ไทยก็ชาวบ้านประชาชนก็บ่ยอมดอกลงโซเชียลลงถนนกดดันทุกๆวิถีทางแหละถ้าเป็นจั่งซี้ประเทศไทยดีอย่างหนึ่งคนเล่นโซเชียลหลายนะกระแสในโซเชียลมันส่งต่อกันแป๊บเดียวนะลาวก็คิดว่าน่าสิเล่นพอๆกันนะแต่ว่าเหมือนเสียงไม่ถึงเสียงดังไม่บ่พอเสียงดังเสียงที่จะส่งไปถึงรัฐบาลถึงอะไรมันบ่พอนะครับพอๆกันประเทศไทยประเทศลาวประเทศเขมรนะเรื่องของยกสัมปทานให้คนชาติอื่นมาเข้ามาในประเทศมาหากินแล้วก็อย่างประเทศไทยก็มีฝรั่งมาซื้อที่ติดทะเลแล้วก็เฮ็ดโรงแรมเพิ่นก็ยึดชายหาดเป็นของเพิ่นไหมซึ่งมันบ่แม่นมันเป็นที่สาธารณะเป็นที่ คนไทยต้องเดินเล่นได้ไหมข่าวล่าสุดนี่ก็ เอ่อ ประมาณสิบมื้อประมาณสิบกว่ามื้อที่ผ่าน มาก็คือ คนไทย อยู่อยู่น่าจะอยู่หรืออยู่จันทบุรีหรือที่ไหน เอ่อชื่อบ่ได้ก็คือ ไอ้ เพิ่นก็ขี่จักรยาน เลาะชายหาดขี่เล่นไหมเออ ขี่เลาะชายหาด ไอ้ ฝั่ง ก็เอาหมา เนาะหมาเพิ่นน่ะไล่แล่นแล่นกัด คนไทยที่ว่าไปขี่จักรยานเล่น ตรงชายหาดไหมเพิ่นบอกว่าเป็นของเพิ่น โอ้ซึ่งมันเป็นที่สาธารณะออกข่าวใหญ่โต คือเฮ็ดสี่ ไอ้สองสามเดือนก่อนก็ ตบ หาว่าคนไทยไปนั่งเกะกะขวางทางอยู่ชายหาดเพิ่นตบคนไทยแต่คนคนละเรื่องคนละราวคนกรณีกันแต่ว่า เหตุการณ์จังซี่มีหลาย ไทยลาวกัมพูชาคือคนต่างประเทศมาอยู่เราเฮ็ดโตบ่ดี โอ้ตายตายคลิปนี้ก็สิมา พูดถึงว่า เฮาอยู่ หันแล้วหันเฮาเฮ็ดหยังบ่ได้ก็เฮา กินอยู่แบบเรียบง่ายเนาะ บ่ต้องไป เข้าเมืองไป หาเงิน บางบางเทื่อ เราเฮาอยู่สวนอยู่ไร่อยู่นาปลูกอยู่ปลูกกินเรามีความสุข กว่าไปเข้าไปอยู่ในเมือง คนไทยหลายคนมีตังแต่ว่า ไม่มีโอกาสที่ จะหนีจาก เมืองมาอยู่บ้านนอกไอ้คนบ้านนอกก็ด้านอยากเข้าเมืองคือมันตรงข้ามกัน ข่อยนี่เคยมาแล้ว <laughs> ข่อยนี่ไปอยู่เมืองมาสิบกว่าปีนี่ ดิ้นรนหนีแต่กลับมาอยู่บ้านนอกนี่ก็ทุกวันนี้ก็อยู่ในกับป่ากับ พืชกับ ไร่กับ ธรรมชาติ มีความสุขกว่ากันหลาย ว่า มาอยู่จังซี่แล้วมันจะโอ้ยดูแบบว่าแต่งตัวดำสกปรกมอซอ เนาะ เมื่อเมื่อกี้คืออยู่ในห้องแอร์คือมาเฮ็ดจังซี่มันจะ มันจะ คือตกอับบ่อะไรจังซี่นะเพิ่นไทบ้านก็ว่า โอ้ มันอยู่มันมันอยู่ที่ตัวเฮา เนาะ พี่น้องชาวลาว มันอยู่ที่ตัวเฮาเฮามีความสุขเฮาเลือกที่ที่จะ บ่ต้องไปหวังพึ่งน้ำบ่อนาแหม ลาวไทยฝนดี ข้าวเหนียวปั้นหนึ่งเนี่ย จิ้มกับแจ่วบอง เนาะ หาอยู่หากิน ขุดยงขุดแย่มาโอ้ยจิ้ม มาเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆโอ้ย ผัดเผ็ด งูผัดเผ็ดไอ้ แลนผัดเผ็ดไอ้ หาแย่มาขุดหาหนูหาส่องหนูส่องหนูโอ้โห อาหารชั้นหรู บ่ต้องไป เป็นไทบ้านแบบ นี่แหละมันมีความสุขดีบ่ต้องมีอะไรหลายมันมันหนัก ข้อยก็ ทุกวันนี้ ข้อยบ่แตะรถยนต์เลยเดะ รถยนต์ข้อยก็จอดซื่อๆ เพราะว่ามันมัน มันบ่จำเป็นแหมข้อยมีซาเล้งคันหนึ่ง <laughs> ข้อยก็เฮ็ดงานได้ไปนู่นไปนี่ไปซื้อของเข้าเมือง นี่ เอาแต่รถมอไซค์นี่แหละไป หนึ่งประหยัดสอง บ่บ่ต้อง บ่ต้องแบบว่า ถ้าเราจับรถยนต์นี่ ค่าน้ำมันกับมอไซค์นี่ต่างไประยะทางเท่ากันนี่มันบ่มันคนละเรื่องเลยมันต่างกันมันเป็นการเพิ่มภาระยกเว้นว่า เราเราสิไปหลายคนไปไกลไปอะไรที่แบบว่าให้มันสะดวกสบาย อ่าอะไรอย่างนั้น อันถึงจะคุ้ม อ่าแต่ตอนนี้ข้อยก็นี่แหละครับ ไปทุกงาน เข้าเมืองซื้อของส่งของเข้าไร่เข้าสวน ตัดยงตัดหญ้าอะไร โอเคมันสินอกเรื่อง <laughs> ไปไปทั่วทีป กันคลิปนี้ก็เห็นใจเนาะ อย่าว่าแต่ชาวลาวเลย คนไทยก็บ่ต่างกันดอก คนไทยก็เป็นนอมินี ถือครองแทนแต่ว่าเงินทุนก็เป็นของต่างชาติ นี่รัฐบาลก็สิออกนโยบายให้ ไอ้ ต่างชาติมาเช่ามาเช่าที่เก้าสิบเก้าปีโอ้ย เอาเอาเอาประมาณนี้แล้วกันอย่าไปทุกข์หลายก็กินหาอยู่หากินหา ตามประสาเฮานี่แหละมันสบายใจแล้วเนาะคลิปนี้ก็มา เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขเนาะบ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันแต่ว่าการเบิ่งคลิปก็ ส่งใจแล้วก็ อย่าไปคิดมากหาอยู่หากินเราตามประสาดีกว่า เนาะ ก็ บ่ได้ต่างกันดอกบ่ต้องน้อยใจ ระบายมาในเฟซ <laughs> มาซื้ออ้อยก็โอ้ลาวเป็นจั่งซั้นเป็นจั่งซี้เห็นในคลิปในอะไรก็ลงโอ้คนต่างประเทศไปทำ บ่ดีก็ไปเฮ็ดบ่ดีก็ เอาเอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้ ผมเป็นคนโคราชนะครับ ผมเป็นคนไทยแต่ว่าผม <laughs> อันนี้ผม <laughs> ไม่รู้สำเนียงอะไร ผมก็พูดแบบว่าพยายามพูดให้ ให้เข้าใจนะครับ อีสานเลยหรืออะไรผมผสมภาษามันเป็นเพราะว่า ผมเจอคนหลายก็เจอกันเยอะ คนไทยก็มาซื้ออ้อย คนลาว คนเหนือ คนใต้ คนอะไรคือผมมันหลายภาษามาก แล้วผมฟังเนี่ย ผม ผมไม่รู้ว่าสำเนียง มัน อันไหนมันคือที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ บางทีมันสับสน ผมก็เลย ลองอยากจะพูดภาษา ไอ้ลาวนะครับ หวังว่าคนลาวคนเข้าใจ นะครับ นะ ก็ พยายาม พูดภาษาลาว มีคอมเมนต์บอกว่าให้ผมลองเพชรพูดภาษาอีสานแน่วะเอาเออเนี่ยผมคลิปนี้ผมพยายามพูดดู ไม่รู้ว่าคือคือบ่ โอเคเดี๋ยวอันนี้ผมก็จะ เก็บตอนพันอ้อยใส่ กระสอบกลับบ้านไปแช่หนึ่งคืนนะครับไปแช่หนึ่งคืน นะครับ เมื่อกี้ก็ไปตัดหญ้ามาตัดหญ้า คันนาเขาฝั่งนู้น ได้หลายแปลงอยู่ได้สามบิ่ง น้ำมันมดตัดจนน้ำมันหมดก็โอเคให้เวลากลับบ้าน โอเค ถ้า ชาวลาวสนใจอ้อย ก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สี่ ห้า หรือจะแอดไลน์มาที่เฟซก็ได้เออแอดไลน์มาที่เบอร์เดียวกันนี่แหละนะแล้วก็หรือจะ ถ้าผมไม่ค่อยแจ้งเตือนเท่าไหร่ ผมไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ แต่เฟซก็ชื่อเดียวกับ YouTube หรือจะคอมเมนต์มาใต้ YouTube ก็ได้ นะครับ แต่แอดไลน์มาดีกว่าสะดวกดีแอดไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรเบอร์นี้แหละนะครับแล้วก็ แอดไลน์ไปแล้วก็ทักเข้ามาไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรก็ ทักมาสอบถามได้นะครับ กองนี้ไปสปป.ลาวนะครับ โอเค อ่าศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สี่ ห้าโทรก็เบอร์นี้ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวลาว